สมัยตอนเป็นเด็กๆชีวิตพี่ลำบากที่บ้านมีฐานะยากจนพ่อแม่ก็แยกกันอยู่มันก็ลำบากมากคิดได้อย่างเดียวว่าทำไมชีวิตเราไม่เหมือนกับเพื่อน ตอนเย็นกลับมาเราก็ต้องไปรับจ้างถูบ้านต้องไปรับจ้างเก็บไข่เขาจะให้ไข่บุกเราสักฟองสองฟองเราก็จะมาประทังชีวิตกับน้าสาวบางครั้งต้องไปอยู่ในที่เขาเล่นไพ่ตองกันพี่ก็ต้องไปนั่งทำไพ่ตองเพื่อรับจ้างเขาให้ได้ค่าขนมอะไรนิดๆหน่อยๆ เริ่มเข้ากรุงเทพมาช่วยแม่ขยันเรียนค้าขายตั้งแต่เด็กมาตลอดเลยตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่ามีเงินเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราต้องรวยแล้วเราต้องเก็บเงินแต่ว่าแม่ก็เป็นคนขยันน้าน้ารอบตัวเนี่ยก็ขยันหมดเก็บมาเท่าไหร่แต่เราก็ไม่เคยเห็นพวกเขาที่จะมีฐานะดีขึ้นหรือสุขสบายมากขึ้นมันทำให้เราไม่ทำบุญ ถ้าเผื่อจะทำบุญต้องเกรงใจกันมากๆบางทีเราได้ซองพระป่าซองกฐินมาไม่เคยส่งคืนเขาเลยเพราะไม่ชอบไงแล้วก็มีความรู้สึกเสียดายตังค์เรากลัวเงินหมดชีวิตเรามันจะลำบาก ก็มาวัดมาเจอธรรมะของหลวงพ่อท่านบอกว่าผังจนมันติดตัวเรามาข้ามภพข้ามชาติโอ้แสดงว่าเราไม่ได้จนในชาตินี้ชาติเดียวนะมันข้ามภพข้ามชาติมาว่าทำยังไงที่เราจะหลุดพ้นจากตรงนี้ เริ่มเข้าใจว่าทานทำให้เรารวยทำให้เรามีโภคทรัพย์สมบัติศีลทำให้เราสวยสมาธิทำให้เรามีปัญญามันก็เลยเปลี่ยนต่อไปนี้เราจะหมั่นทำบุญ ตอนนั้นช่วงสร้างองค์พระมาฟังธรรมะคุณยายบอกว่าถ้าเผื่อว่าเราไม่มีเงินทำบุญเรามีเงินน้อยแต่เราเอาปากเราไปบอกเขาเราก็ได้บุญแล้วเราไม่รู้สึกฮะแค่นี้ก็ได้บุญแล้วเหรอพอใจมาเกาะเกี่ยวกับบุญเราก็เลยต้องรีบเอาบุญตอนนี้ก่อนเอาบุญสร้างพระคือการบอกทีนี้ก็บอกทุกวันคนนั้นก็ไปคนนี้ก็ไปเราก็ทำด้วยชีวิตเราก็ความเปลี่ยนแปลงมันก็ดีขึ้น รายได้แต่ก่อนตั้งแต่เช้าเราทำยี่สิบสองชั่วโมงมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแล้วมันก็ไม่มีเงินเหลือเลยเดือนหนึ่งเราอาจจะมีเงินเก็บแค่ประมาณ สองพัน บาทแต่ว่าหลังจากที่เรามาทำหน้าที่บอกบุญชวนคนไปวัดแล้วระยะเวลาในการทำงานตีสามถึงเก้าโมงเช้าเราใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงแต่เราได้เงินมากขึ้น และหลังจากนั้นปีหนึ่งที่สร้างองค์พระเสร็จก็มาดูย้อนตัวเองว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมจากที่เราค้าขายข้างถนนแบกอดีตเนี่ยเราก็ได้ตึกค้าขายชีวิตความเปลี่ยนแปลงมันก็ดีขึ้นจากเห็นได้ชัดเราก็เอาใบโมมานับกดเครื่องคิดเลขทำบุญไปประมาณเกือบสี่ล้านแล้วก็มาดูเงินในบัญชีโอ้เรายังมีเงินในบัญชีอีกนะ โชคดีจังเลยที่เราได้พาลูกมาวัดตั้งแต่เด็กแล้วมาเจอหลวงพ่อแล้วก็เอาสิ่งที่ดีๆไปสอนเขามันก็เป็นเกราะคุ้มกันเพราะตอนนี้เราก็ไม่ต้องห่วงเขามันเหมือนตายตาหลับแล้วเขารู้จักว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้ดีแล้วเขาหาเงินเขาก็รู้จักเก็บรู้จักทำบุญก็เลยมีความรู้สึกว่าที่เราเข้าวัดมามีแต่สิ่งที่ดีๆ